เณรน้อยออกธุดงค์หลงป่าอันลี้ลับ การธุดงค์ในป่าเป็นหนึ่งในวิถีของพระกรรมฐาน และสำหรับสามเณรผู้มุ่งมั่นในทางธรรม ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ไม่เพียงแต่ความเงียบสงบของป่าจะเป็นบททดสอบความกล้าหาญ แต่ยังเป็นสถานที่ที่จิตใจจะถูกฝึกให้เข้มแข็ง และปลอดจากความกลัว เรื่องราวของสามเณรน้อยที่เดินธุดงค์ลำพังในป่าแห่งหนึ่ง นำพาเราเข้าสู่โลกแห่งการฝึกจิต ที่เต็มไปด้วยบทเรียนจากธรรมชาติ การตัดสินใจสู่ป่าดงพงไพร การตัดสินใจของสามเณรน้อยที่จะออกธุดงค์ในครั้งนี้มิใช่เพียงความปรารถนาธรรมดา แต่เป็นความตั้งใจอันแรงกล้าของผู้ที่มุ่งมั่นสู่หนทางแห่งการฝึกฝนตนอย่างแท้จริง สามเณรรูปนี้มีอายุยังน้อย และเพิ่งบรรพชาในพระพุทธศาสนาไม่นาน แต่เขาแสดงถึงความศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง เขาเชื่อว่าการธุดงค์ในป่าจะช่วยขัดเกลาจิตใจให้แข็งแกร่ง และ